อยู่กับ 220 โกเบ สวัสดีครับก็อยู่กับช่องขุนหาญมั่งมี ยังตักอยู่ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ บ่อลูกลัง เถ้าแก่สั่งใส่คอกสุขันครับ เอาคันใหญ่ออกมายืดเส้นยืดสาย หลังจากที่จอดมาหลายปี SK 120 220เอามาตักลูกลังครับ แต่แยกเที่ยวแล้วของเจ้า
สาม
สามเที่ยวนี่วะ
เดี๋ยวซี่ เนี่ยแต่เขาตัดรถหรือว่าบ่ได้ไปดอก
<laughs>
สามเที่ยว
มันว่าสุดท้ายขั้นนี้ ของไอ้เสี่ยง ไอ้สิเลิกงานแล้วครับ ว่าตัดรถแล้ว คันนี้คันสุดท้าย ยังแห้งดีคือเก่าครับถึงสิจอดโดนได้ก็ อันความผู้เฒ่าเพิ่นว่าก็เฒ่าแต่แขวเอวบ่เฒ่าดอกเพิ่นว่า ยังแห้งคือเก่าครับ สำหรับรถเก่านี่ก็ บ่ถือว่าช้าเด้ครับส่ำนี้ เฒ่าแก่ว่าอยากขายออกอยู่ รถหลายคันแล้ว เอาไว้บ่ค่อยได้ใช้ครับ ลูกน้องก็ยุให้ออกมายืดเส้นยืดสายเนี่ย เต็มแล้ว หนืดแน่อยู่เด้ครับ มาเฮ็ดหยังนี่ ทางบ่ค่อยดีปานใดครับหนืดนิดๆแต่ก็ไปได้ ทางบ่ค่อยดีปานใดครับ คานไปเอาสำหรับ210นี่บ่เป็นอุปสรรค ส่วนรถผมก็ใส่ดินกลับบ้านครับ เอาไปยกสวน ใส่สวนทุเรียนหน่อยก่อนสิไปยกเถียงนาหน่อย กำลังสิพากันเลิกงานครับ ก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ ครับ สวัสดีครับ